สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่จะไม่มาสอนอะไร เพราะผมเจอพี่แชมป์ตัวปลอมครับโน่นครับ ผมพาไปดูโอ้ยแหลกแป๊บนึง แหลกมาก โอ้ยลื่นลื่นลื่น นะพี่แชมป์ พี่แชมป์ตัวปลอม โอ้ยตก โอ้ยโอ้ยอย่า ผมไม่เล่นในโทรศัพท์ขอเล่นในคอม ผมจะหลอกกันหลอกครับว่าพี่แชมป์ พี่แชมป์ นะครับ พี่แชมป์ ทีนี้ไม่ต้องเขียนกระดันกระเดินหรอก พี่แชมป์ มาจีบนะทำไม พี่แชมป์มานี่พี่แชมป์ พี่แชมป์ แชมป์มานี่
พี่แชมป์ตัวปลอม
คลิปอยู่ อ่ะคลิป
ไปตามพี่แต่ก่อนนี่จะกลับบ้านแล้วลูกสี่โมงแล้ว
เออ
นะ นะ
เออไปจอมเลยอัดคลิปอยู่ต้องบอกว่าอัดคลิปเลยครับอย่างเงี้ย อัดคลิปอยู่
สี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเย็นแล้วเดี๋ยว รถเยอะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าตัวปลอมหรือตัวจริง โดนยิงเลย
เกลียดคนในเกม เฮ้ย พี่ไอ้จะพูด
ตัว จริง ไหม
Selamünaleyküm. ตัวปลอม
ถ้าเกิดนายเป็นนักแคสเกมพี่แชมป์จริงนายก็ต้องเสียงเหมือนคนคนนั้นสิ
พี่แชมป์ครับช่วยพูดพูดหน่อยได้ไหมครับว่าตัวจริงหรือตัวปลอมผมอัดคลิปอยู่ครับอัดคลิปอยู่
ใครถามมึงหุบปากไปควายปัญญาอ่อน
อัด คลิป อยู่ คลิปอยู่ ช่ พูดหน่อยตัวจริงหรือตัวปลอม พูดมาเลยพี่แชมป์ ตัว จริงไหม บอก มานะ อัด คลิป อยู่ พี่เสียงแหบ จริงดิ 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 พูด พูด พูดก็พูด เลย ตัวปลอมไหมทุกคน ตัวปลอมไหม ตัวปลอมไหม อัดคลิปอยู่บอกมาเลย
พรก็ได้
ทุกคนช่วยช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าตัวจริงหรือตัวปลอมครับ ติดตามชีวิตพี่แชมป์ไป เฮ้ย บอกยังไงอะ
นักแคสเกมนะ เขาไม่มีวันบอกว่าตัวจริงหรือตัวปลอมเพราะว่ากลัวจะมีคนมาขอนู่นขอนี่ไงล่ะ นายนะตัวปลอม ฉันเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นนักแคสเกมเขาไม่มาบอกว่าตัวจริงอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นนักแคสเกมจริง ๆ แล้วก็นะเขาจะบอกว่าไม่ใช่ตัวปลอม แบบนี้ต่างหากล่ะ
ใช่เลยพี่พี่พี่ พี่แชมป์เล่นในคอม ไม่เล่นอย่างนี้
แล้วก็เขาจะทำนิสัยเหมือนด้วยนะ นายน่ะมันก็ขี้เก๊กตัวปลอมชัดๆเลย ไม่เชื่
ใครว่าพี่แชมป์ตัวปลอมกดหนึ่ง
อแอดนะคอยดูนะระวังโดนเขาหลอกจะเป็นควายเอาซะละ เชื่อแล้วก็นะควายชัดๆเลย มีนะแค่เกมบางคนที่ตัวปลอมพูดอย่างนี้จริงๆนั่นแหละ ฉันเจอ ฉันเคยเจอคำพูดแบบนี้มาแล้วนะ
พี่ แชมป์ ตัว ปลอม กด หนึ่ง ทุกคนช่วยอย่าลืมคอมเมนต์ ด้วย พี่แชมป์คงไม่เล่นในนี้หรอก เนี่ยพี่แชมป์ ตัวปลอมตัวปลอมหามา บอก มา อัด คลิป อยู่ คลิปอยู่ เขียนอยู่เฉยๆเขียนอยู่เฉยๆก็พอ บอกมาอัดคลิปอยู่ แอดผมรักแอดกับบิว โอ้โห แชมป์เลยกับ
ตัวปลอมว่ะ เลย ไม่ใช่ตัวจริง
ตอนนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกด subscribe เป็นขวัญกำลังใจในการแชร์ให้เยอะเลย จะได้ดูว่า อืม เออ ไม่ต้องแชร์ให้เยอะเลยด้วยกัน อย่าลืมคอมเมนต์ว่าพี่แชมป์ตัวปลอมหรือตัวจริงสำหรับนี้ขอจบเพียงแค่นี้กด subscribe เพื่อขอใจของบ๊ายบายพี่แชมป์ขอดูแน่